สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ครับสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWin Pool ช่อง YouTube Everything for your pool ครับรวมไปถึงช่อง TikTok และทุกช่องทางการสื่อสารครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดคลอรีนสระว่ายน้ำนะครับเป็นคลอรีน 90% TCCA 90 ครับ วันนี้เป็น Granular ครับเป็นคลอรีนแบบเกล็ด 90% แบบเกล็ดเป็นแบบที่นิยมมากที่สุดนะครับสำหรับสระว่ายน้ำ รุ่น 5 กิโลเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ 90% Granular ขายดีมากเพราะว่า เป็นรุ่นที่จัดส่งได้ง่ายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ถ้าสระไม่ใหญ่ก็ใช้ได้นานนะครับรุ่นนี้นะครับ5 กิโลกรัมเป็น net weight นะครับก็คือน้ำหนักรวมถังแล้วนะครับ ตัวนี้มีอายุบอกนะครับ เก็บได้ประมาณ 2 ปีครับตัวนี้นะ original บอกชัดเจนครับผลิตจากเมืองจีนเลยแน่นอนครับคุณภาพดีแน่นอน นะครับตัวนี้ผู้รับเหมาชอบมากนะครับเจ้าของบ้านก็ชอบใช้ง่ายๆหว่านโรยเข้าไปในตัวสระได้เลยครับใช้เวลานิดหนึ่งก็ค่อยๆละลายนะครับแต่น้ำใสสะอาดดีมาก คลอรีนเกล็ด Granular 90% ของ Whale Pool ครับ ก็จะละลายช้าๆแบบนี้ครับเป็น long lasting นะครับก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับก็จะที่หล่นที่พื้นก็จะค่อยๆหมดนะครับ แต่เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่ามันไม่ฟุ้งสามารถโรยใช้งานได้ง่ายๆครับใช้ดีมากครับตัวนี้คลอรีน Granular แบบเกล็ด Whale Pool นะครับ ถังที่เห็นอยู่นี้คือ net weight นะครับ5กิโลกรัม นะครับ เนียบๆดีๆฟูๆนะครับเนื้อแน่นๆ เปิดดูที่ถังนะครับจะมีตัว ถุงพลาสติกห่อมาจากโรงงานแบบนี้เลยครับ กันความชื้นอะไรต่างๆได้ดีมีเชือกรัดมาอย่างดีนะครับฝาเปิดปิดง่าย นะครับ แพ็กเกจอย่างดีมากตัวนี้ครับ นะคลอรีนเกล็ด TCCA 90% Whale Pool นะครับตัวนี้ เนื้อคลอรีนดีๆขาวๆสวยๆครับใช้งานง่ายๆ นะครับ น่าสนใจครับ สนใจติดต่อทีมงาน Winwin Pool นะครับคลอรีนดีๆมีของตลอดนะครับตัวนี้ เนื้อคลอรีนแบบสวยๆแบบเมื่อสักครู่นะครับที่ให้ดูนะครับ มี ฉลากนะครับชัดเจนนะครับ สนใจคลอรีนคุณภาพดีแบบอย่างนี้ครับ อย่าลืมติดต่อทีมงาน Winwin Pool ทุกช่องทางการติดต่อครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopping ในหน้าเว็บไซต์ออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็ www.winwinpoolshop.com นะครับ หรือติดต่อทีมงานฝ่ายขายนะครับรายกลางก็เป็น Line แอดนะครับ @winwinpool นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก็ 02 นะครับ 989 1111 ครับ วันนี้ผมพิชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนครับ กับคลอรีนดีๆนะครับ Whale Pool 90% นะครับ Granular แบบเกล็ด 5 กิโลครับ